สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับอ่ามาครับผมวันนี้นะครับก็ช่วงต้นสัปดาห์ใช่ไหมครับผมนะ แล้วก็เมื่อวานนี้ในซีรีส์ พี วี พี Marathon นะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยสามารถไปดูย้อนกันได้นะครับผมนะเพิ่งจะลงไปเมื่อวานนี้นั่นเอง ซึ่งในซีรีส์ พี วี พี Marathon นี่เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับและพบได้ชัดเลยนะผมเราตีไปตั้ง ยี่สิบ ตา สล็อตนี่แทบจะยืนไม่อยู่เลยเนี่ยสำหรับ Ranger ธาตุมืดนะไม่ต้องสล็อตหรอกครับตัวอื่นหลายๆตัวที่เป็นธาตุมืดเนี่ยบอกได้เลยว่ายืนกันไม่อยู่เลยสักตัวนะครับผมฉะนั้นแล้วผมก็เลยเฮ้ยทำยังไงดีล่ะสล็อตมันยืนไม่อยู่นะผมเราควรจะหาตัวอื่นมาแทนไหมผมก็นึกถึงว่าเออสล็อตเนี่ยมันมี stun ถูกต้องไหมครับผมถ้ามี stun เนี่ยเราจะนึกถึงอะไรดีล่ะอ่าที่เห็นในทีมผมที่ต่างออกไปเลยนะผมนั่นก็คือเจ้าเห็ดพิษนั่นเองครับผมก็เลยเอาเจ้าเห็ดพิษเนี่ยลงมาแทนเจ้าสล็อตนั่นเองนะครับผมเพราะว่าผมต้องการที่จะ combo ตัวหนืดนั่นเองนะผมแต่ว่าทีมผมเนี่ยยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ครับยังคงขาดตัวบาวมายากลอยู่นั่นเองนะผมกับตัวแซลลี่นาฬิกาปู่ครับก็เดี๋ยวค่อยๆทำตามย้อนหลังตามมาเรื่อยๆละกันนะผมแต่ตอนนี้เอาเห็ดพิษมาลงสนามลงเล่นลองแทนตัวสล็อตไปก่อนนะผมมาดูกันว่าการใช้งานจะเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้มารีวิวเจ้าซาลี่เห็ดพิษตัวนี้กันเลยดีกว่าครับผมนะเป็นไหวพริบธาตุน้ำนั่นเองนะครับผมพวก status ต่างๆเราก็คงไม่ต้องสนใจอะไรมันมากนะเพราะว่า Ranger มันเก่าแล้วแล้วก็เป็นตัวปกติของตัวเกมอีกด้วยนั่นเองนะครับผมพลังโจมตีเนี่ยแปดแสนนี่ก็โอเคแล้วนะสำหรับตัวเก่าๆแบบนี้ผมพลังชีวิตสี่ล้านก็อืมโอเคแล้วสำหรับร่าง Max นะครับผมนะก็ตัวใหม่ๆก็น่าจะประมาณหกล้านแล้วนะนะนะครับผมนี่ครับประมาณหกล้านกว่าๆนะกับสองล้านกว่าเลยนะแต่ตัวนี้ไม่มี damage เราไม่ต้องดูทางด้านของพลังโจมตีก็ได้ดูเฉพาะพลังชีวิตก็พอก็ถือว่าอืมก็พอสมควรนะสำหรับความเก่าของมันนะผมพลังชีวิตก็ลดหลั่นกันไปตามปีที่มันออกมานั่นเองนะครับผมนะส่วนความเร็วในการโจมตีครับหนึ่งร้อยห้าความเร็วในการเคลื่อนที่หกสิบหกครับก็เรียกได้ว่าช้านะสำหรับการเคลื่อนที่ของการโจมตีนี่เกือบจะเรียกได้ว่าปกติแล้วนะครับผมนะก็เรียกว่าช้าอยู่นั่นเองนะอีกนิดนึงเนี่ยจะขึ้นไปเร็วแล้วนะผมส่วนระยะยืนครับสี่ร้อยสิบจุดครับผมยืนอยู่เคียงข้างตัวเจสสิก้าแสงแล้วก็ตัวของเอมิเรียกันเลยนะครับผมนะแทบจะยืนทับตำแหน่งเลยมีเจสสิก้าแสงเนี่ยที่ยืนจุดสี่ร้อยสิบห้านั่นเองนะก็ทับตำแหน่งเลยละกันนะผมไม่ต้องคิดเยอะนะต่อมานะครับผมมีอะไรอีก skill ที่หนึ่งครับผมนะอัตราการใช้ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งสอง skill เลยครับไม่ว่าจะ skill ที่หนึ่งและก็ skill ที่สองแล้วก็ cooldown skill ครับสิบสองวิและเก้าวิตามปกติเลยไม่ได้ลดให้แต่อย่างใดนะครับผมนะไม่มีอะไรพิเศษเลยนะครับผมในตัวตัวนี้แล้วก็หลบ skill ไม่ให้มาเลยแม่นยำ skill ให้มายี่สิบเปอร์ส่วนต้าน skill ไม่ให้มาเลยครับเป็นไหวพริบยุคเก่านั่นเองครับผมส่วนยุคใหม่จะมีตรงนี้ให้มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับต้าน skill นั่นเองส่วน cooldown Ranger ครับหารครึ่งเหลือ หกจุดห้า วิและแร่ธาตุ Ranger หนึ่ พันสองร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองครับผมให้มันน้อยมากๆลดได้สองจุดก็ใช้งานกูดกูดแล้วนะครับผมนะอ่าโอเคบางคนอาจจะงงนะผมสำหรับต้า skill เขาเอ๊ะทำไมบางตัวมีบางตัวไม่มีนะผมตัวแซลลี่เห็ดเพชรนี้เป็น Ranger ยุคเก่านะครับผมสำหรับไหวพริบมันก็เลยไม่มีมาส่วนพวกเอมิเลียอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะเป็น Ranger ยุคใหม่ที่มีต้า skill แถมมาให้นั่นเองครับผมนะบาร็อกก็มีเช่นเดียวกันนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนเจสสิก้าแสงครับผมนะก็มีให้มาครับถือเป็นอยู่ในช่วง Ranger ยุคใหม่นั่นเองนะครับผมนะแต่เห็ดพิษนี่ก็คือเก่าพอตัวนะผมก็ไม่แปลกครับที่จะไม่มีติดไม้ติดมือมานั่นเองแล้วก็ทางด้านของอุปกรณ์ที่ผมใส่ครับก็โดนแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมไม่งั้นแล้วเห็ดพิษน่าจะ stun กันไม่โดนเลยนะครับผมนะแล้วก็โร่จันทาแล้วก็ที่คาดผมของอายนั่นเองนะครับผม status โดยรวมผมยังขาดต้า skill ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่เป็นไรครับหวังพึ่ง buff จากเอมิเลียก็น่าจะพอถูไถไหวใช้ไปก่อนนั่นเองนะครับผมนะน่าจะโอเคอยู่โอเคมาครับเดี๋ยวไปที่ใน stage หลักกันเลยดีกว่านะครับผมหลังจากที่เราดูคร่าวๆกันไปแล้วนะสำหรับ status นะครับผมเจ้าเห็ดพิษ มาด่านสี่ร้อยเต้าประจำนะครับผมไปลุยกันครับ อ่าผิดทีมนะครับผมต้องทีมที่หนึ่งนะมาครับลุยไปโชว์ศักยภาพการ stun ให้ดูหน่อยสิเจ้าเห็ดนะเจ้าเห็ดน้อย มามามาศัตรูเดินมาหรือยังเดินมาแล้วปล่อยไปเลยละกัน อ่า skill stun มันกว้างห้าร้อยจุดเลยนะผมแต่ว่าผมไม่ได้ไอ้นี่นะ โอเคผมไม่ได้ใส่ตัวชนมารับ damage ให้มันนะผมแล้วก็เมื่อกี้ผมยังไม่ได้บอกนั่นเองนะเดี๋ยวไปทวน skill กันอีกหนึ่งรอบนะครับผม อ่านี่ครับเห็ดพิษใช้ได้นะโดนตีปกติก็โดนปกติแหละครับนะแล้วก็ไม่มีการข้ามกลุ่มหลังอะไรเลยนะก็กว้างอยู่นะครับผมกว้างห้าร้อยจุดนะสำหรับ skill stun มันถือว่าโอเคเลยนะครับผมนะโอเคเลยปล่อยมาเยอะๆก็ stun รัวๆได้อยู่ครับผมก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับหลายวิอยู่นะครับผมนี่แหละครับข้อดีของมันนะครับผมโอ้โหสุดจัดผมบอกเลยว่าสุดจัดๆนะครับผมสำหรับการ stun ของมันศัตรูนี่คือแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเวลาเราปล่อยออกมาเยอะๆนั่นเองนะครับผมผมเน้นปล่อยตัวไวๆครับลด cooldown สองจุดกันเลยเดียวและลดแร่สองจุดครับยอมให้ต้า skill หายไป ห้าสิบเปอร์นั่นเองแต่ว่าฟาดลงมาครับจากบอสนะครับผมก็โอ้ไม่ไหวอยู่เหมือนกันนะโดนเปี้ยงเดียวก็หายอยู่ครับผมก็ตั้ง skill ห้าสิบเปอร์นะแล้วก็ตายไปเรียบร้อยนะผมเพราะว่ามีหนอนออกมาช่วยนั่นเองโอเคก็ test กันประมาณนี้ละกันนะสำหรับการ stun นะเดี๋ยวดูอีกหนึ่งรอบแล้วกันสำหรับความถึกนะครับผมรอบนี้เดี๋ยวผมปล่อยออกมาสักตัวสองตัวก็พอนะไม่ปล่อยเยอะนะครับผมโอเคมา test กันอีกหนึ่งรอบไปเจ้าเห็ดวิ่งออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็การใช้ skill ผมไม่ได้ใส่นะมันก็เลยบางทีอาจจะไม่ออก skill กันบ้างนะครับผมก็ไม่ต้องแปลกใจกันไปนะโอเค เดินมาเดินมาเห็ดพิษตัวเดียวไหวหรือเปล่าจะโดนตีธรรมดาแตกตายก่อนหรือเปล่านะนี่ครับพวกนี้มันตีธรรมดานะก็เข้าปกติเอาตีคริซะด้วยโอ้โหแต่ stun นี่สุดนะครับผมกว้างห้าร้อยจุดคืออย่างแม่นเลยนะครับ นิ่งกันเป็นแถบนะผมสิบวิเลยนะนิ่งทีสิบวิเลยครับไม่แพ้ตัวโคนี่สล็อตเลยก็ว่าได้นะครับผมโอ้แบบนี้บอสจะได้ตีเจ้าเห็ดพิษบ้างหรือเปล่าครับเนี่ยกว่าจะมาถึงตัวนะครับยังไง นี่ปล่อยตัวเดียวบอสหาย stun หรือยังโอเคอ้าวโดน knockback แทนอีกเอาเข้าไป บอลงมายังพลาดอยู่โอเคเออหลบ skill ก็ถือว่าเป็นไปตามเกียร์ที่เราใส่นะไม่แย่ครับไม่แย่นะอ่าบอสนี่ฟาดรัวๆนะครับผมโอเคตายแล้วโดนตี cri ปกติตายนะครับผมโอเคประมาณนึงครับตามเกียร์ที่เราใส่นะ Ranger มันเก่าแล้วก็อย่าไปคาดหวังอะไรมันมากแต่การ stun ผมบอกได้เลยว่าหวังพึ่งได้นะครับผมแล้วก็เจ้า skill ของมันนะครับ skill ที่หนึ่งครับที่เราหวังพึ่งเลยเป็น skill หลักของมันเลยนะครับผม stun ทะลุอมตะกว้างห้าร้อยจุดครับรวมถึงยกเลิก buff ของศัตรูนั่นเองและ skill ที่สองครับมี buff heal เลือด buff เพิ่มพลังโจมตีธรรมดาสามเท่าและ buff เพิ่มความแม่นยำตีธรรมดาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเรียกได้ว่าโอเคนะไม่แย่นะผม skill มันดูดีพอสมควรเลยครับถึงจะไม่ได้ครบเครื่องถึงกับว่ามี buff หลบ skill มี buff ด้าน skill อะไรพวกนี้แต่ก็มี buff heal เลือดตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าใช้ได้เลยนะ stun ก็ตั้งสิบวิเมื่อใส่โดนแน่นอนแล้วก็บอกได้เลยว่าศัตรูก็นิ่งได้เหมือนกันนะครับผมนะไม่ต่างจากสล็อตเลยเพียงแต่ว่ามันน่าจะยืนได้นานกว่าเพราะว่าไม่ใช่ธาตุมืดที่โดน damage ธาตุแสงเปรี้ยงเดียวสามเท่านั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ความสามารถ hyper ครับตัวเหนือนั่นเองนะครับผมนะยิ่งปล่อยเยอะๆก็ยิ่งทำให้ Ranger ศัตรูเนี่ย cooldown Ranger เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวไป test กันใน พี วี พี บ้างของจริงกันเลยดีกว่าครับผมมาลุยกันดีกว่าครับอ่าจะดูกันว่าเห็ดพิษนี่ดูแคลนไม่ได้นะครับผมตัวมันเก่งใช้ได้นะครับหลังจากที่ผมลองใช้มานะครับผมนะเอามาลองดูกันครับดูไปพร้อมๆกันเลยนะเพราะว่าผมก็เพิ่งลองใช้ไม่นานนี้เองนะครับผมยังไม่ได้ test ในทีมตั้งรับเลยด้วยซ้ำไปนะครับผมมาลองดูกันคอยสังเกตการ stun ฝั่งตรงข้ามนะครับผมการ stun มาจากเห็ดพิษตัวเดียวนะตัวทางด้านของบากิมันจะ stun เป็นรูปสายฟ้านะผมส่วนเห็ดพิษจะ stun เป็นวิ่งวิ่งกลมๆนะครับผมส่วนเจ้าไอ้นี่ก็หายรัวๆนะครับผมนะไม่ต้องพูดถึงมันแล้วกันนะเจ้าไว้นะก็เป็นปุยนุ่นเหมือนเดิมนะครับผมทำอะไรไม่ได้ตัวมันคือบางบางนะถ้าตัวเกมยังไม่แก้เรื่องความถึกความแฝงอะไรนี่ก็ตามทรงนะครับผมปล่อยเยอะแค่ไหนก็ตายเรียบอยู่ดีนะครับนะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับตัวมันเนี่ยเรียบร้อยโอ้โหผ่านหนึ่งทีมได้อย่างหมูตู้มากนะครับผมโอเคข้ามไปก่อนครับตัวบินขี้เกียจตีอ่าคนไทยอีกข้ามไปก่อนนะครับผมอ่าคนไทยอีกแล้วคนไทยเต็มไปหมดเลยเพิ่งรีลีกไม่นานนะครับผมนะยังไม่ถึงหนึ่งวันเต็มเลยอ่าคนไทยอีกแล้วคนไทยเต็มไปหมดเลยเฮ้ยโอเคอ่าตัวบินอีกไม่เอาไม่เอาตัวบินโอเคทีมนี้เออทีมนี้น่าจะดุอยู่นะอ่ะลองดูแล้วกันครับเขามีฮิมาด้วยนะอ่ะลองดูครับผม มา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 เดี๋ยวส่งเจ้าเห็ดพิษไป stun ฮิมาวาริละกันนะครับผมไหนก็เป็นท่าชนะทางแล้วด้วยนะมาเจ้าเห็ด stun ไปแล้วติดบ้างไหมนิ่ง เฮ้ยอ๋อติดอยู่ติดอยู่นะมันซ้อนทับๆกันนะครับผมนี่ครับติดอยู่นะชินจังฮิมาติดหมดเลยนะครับผมสำหรับการ stun จากเห็ดพิษนะครับผม อ่าเป็น skill แรกก็ดียังไงนะครับออกหนักหน้าป้อมปุ๊บก็ปล่อยได้ทันทีเลยนะไม่ต้องติด buff หน้าป้อม skill buff นะครับผมนะถ้าศัตรูเข้ามาในระยะที่สามารถออก skill damage ได้แล้วนั่นเองนะอ่านี่เลยครับผมข้อดีเจ้าเห็ดพิษเลยนะโอ้โหนิ่งกันเป็นแถบครับผมโอ้โหสุดยอดโอ้โหงงวิ่งวิ่งเต็มไปหมดเลยนะผมแล้วก็โดนเจ้าเรมูฟกันรัวๆนะครับผมโอ้โห นี่เลยครับเห็ดพิษ สุดยอดครับ stun ทั้งหมู่ครับเอมิเลียยังโดนครับสำหรับธาตุชนะทางนะผมธาตุไม้โอ้โห อะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วครับผมสำหรับเจ้าเห็ดพิษไม่แย่นะผมตัวนี้ผมเคยตีทีมที่มีเห็ดพิษมาหลายทีมแล้วและแบบว่าเคยประมาทหลายรอบแล้วก็แพ้ไปเลยนะครับผมนะฉะนั้นแล้วเจอเห็ดพิษอย่าประมาทนะผมตัวมันแอบเก่งอยู่นะครับใครมีนำกลับมาใช้ combo ตัวหนืดกันได้นะครับผมไม่แย่นะครับผมนะทีมนี้มีมายากลเก้าดาว max เดี๋ยวมาลองดูกันหน่อยดีกว่าว่าเห็ดพิษจะ stun มายากลได้หรือเปล่าอ่ามายากลเก้าดาว max นี่ยังคงโดนสถานะง่ายอยู่หรือไม่นะครับผมมาวัดกันหน่อยเอามาถึงโดนตัวบากิ stun เลยถ้าบากิ stun ได้ก็คือนั่นแหละครับตามทรงโดนสถานะง่ายเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าบากิผมไม่ได้ใส่โดนแน่นอนให้มันอยู่นะตอนนี้โอเค เป็นยังไงบ้าง stun ไปอีกแล้วครับผมจากบากิโอ้โหคือนิ่งกันรัวๆครับสำหรับตัวมายากลนะผมถึงแม้จะถึกมากก็ตามแต่ก็นะตามทรงนะครับผมโอเคแต่ว่าโอ้เรื่องการ knockback มันนี่ใช้ได้เลยนะ knockback ถี่ยิบรัวมาก นี่ครับมึนรัวๆครับผมวิ่งวิ่งวิ่งนะคอยสังเกตดูนะผมเจ้าเห็ดพิษและมันก็ยืนอยู่ได้เยอะด้วยครับเพราะว่ามันยืนกองหลังข้างเอมิเลียนั่นเองนะครับผมอ่าใช้ได้ใช้ได้เลยนะครับไม่มีผิดหวังครับผมถือว่ามาแทนสล็อตได้เลยเสียอย่างเดียวครับไม่มีอัญเชิญรถสล็อตเหมือนเจ้าสล็อตนะครับผมนะก็ไม่เป็นไรครับเรามีอานุบิสแทนแล้วนะสำหรับโรงศพอันใหม่ๆนะไม่เอี่ยมกว่าสล็อตแน่นอนนะครับผมนี่ครับสล็อตฝั่งตรงข้ามตายเรียบนะผมแทบไม่ได้ยืนเลยนะออกมาก็คือเป็นเศษเลยนะครับนะเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยครับแตกพ่ายไปนะครับ อ่าก็เป็นฝุ่นไปเลยนะครับผมโดนเปรี้ยงเดียวหายสลายไปในพริบตานะครับเรียบร้อยครับผมโอเคมาอีกหนึ่งตาละกันครับก่อนจากกันไปนะครับผม อ่ ทีมไหนดีโนทีมนี้ละกันไม่มีตัวบินใช่ไหมโอเคไม่มีตัวบินแต่เอมิเลียสองตัวเอาลองดูละกันนะมาครับเห็ดพิษเราแสดงฝีมือกันหน่อยเร็วมาขอแสดงฝีมือจากเห็ดพิษกันหน่อยเพื่อน มามามาออกมา buff ไปก่อนไหมโอ้โหโดนใบจากเรมไปก่อนเลยนะผมตัวแรกนะ ยังไงซิ stun บ้างยัง stun บ้างยังเราอ่ะโอ้โหแต่ฝั่งตรงข้ามนี่เดือดนะทีมนี้เดือดอยู่นะครับผมแต่ว่าเราโดนใบรัวๆเลยนะครับจากเจ้าเรมนะครับผม นะยังไงบ้างโอ้โหเราก็โดน stun กันรัวๆนะแล้วก็โดนโนบิสรัวๆพัดออกก่อนเลยละกันเดี๋ยวยืนไม่อยู่นะครับผมโอ้โห แหม อะไรจะโหดขนาดนั้น แช่ไปก่อนเลยละกันเอาช็อตเนี้ยไป รถสล็อตมันยังเข็นมาอยู่นะครับผมช็อตนี้ กดอมตะไปก่อนเลยละกันโอเคเอมิเลียเปี้ยงเดียหายอยู่นะเจ้าเห็ดยังมี stun อยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นรูปสถานะบนหัวนะผมเพราะว่ามัน buff ติดไปติดมาจนแบบว่าทับตัววิ่งวิ่งหายไปแล้วนะครับนะโอเคโอ้ไม่แต่ทีมนี้เราก็ชนะไหวนะครับเนี่ยโอ้วิ่งกันรัวๆนะครับเอมิเลียก็ไม่ไหวนะครับผมโดน stun นิ่งกันไปตามๆกันนะครับโอเค แบบนี้จบแน่นอนครับไม่มีปัญหาครับผมโอ้ใช้ได้เลยตัวเห็ดพิษถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาลองติดทีมในสัปดาห์นี้ดูสำหรับการใช้งานนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทีมตั้งรับผมจะเป็นยังไงบ้างไว้จะมาอัปเดตกันให้ฟังในคลิปถัดๆไปนะครับผมโอเค ชนะไปครับทีมนี้ดุนะเอาตามจริงๆคือทีมนี้ดุอยู่นะครับผมไม่ได้แย่นะทีมนี้อ่าเดี๋ยวเปิดเกียร์ให้ดูนิดนึงนะทีมเขาโหดอยู่นะครับผมดูนะเกียร์นี่ดูดุทั้งนั้นเลยโดนแน่นอนหลายอันเลยนะแต่ว่าเราก็ชนะได้ stun ก็ติดกันรัวๆครับผมแนะนำว่าต้องใส่โดนแน่นอนนะไม่ใส่นี่คือใช้งานได้ไม่ไหวแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าใส่ก็คือเป็นตามสภาพที่เห็นนะผมอย่าเพิ่งดูถูกดูแคลนมันเห็นใครใส่ในทีมตั้งรับเนี่ยบอกได้เลยว่าอย่างน้อยๆเขาต้องมี skill โดนแน่นอนในตัวตัวนั้นอย่างแน่นอนครับผมอย่างเห็ดพิษนี่นะเพราะว่าถ้าไม่ใส่มันไม่สามารถใช้งานได้จริงอีกแล้วนั่นเองครับผมยังไงก็ต้องมี skill โดนแน่นอนในตัวมันนั่นเองนะอย่าเพิ่งดูถูกดูแคลนว่าเอ้ยทีมนี้กากเราตีได้อะไรอย่างนี้ผมนะดูจากเมื่อกี้เป็นต้นครับ stun กันรัวๆนะผมทำให้ฝั่งศัตรูไม่ได้ทำอะไรกันเลยฉะนั้นแล้วเก่งแน่นอนครับสำหรับเห็ดพิษเมื่อมี skill โดนแน่นอนนะครับผมนะถือว่าเอามาแชร์สล็อตในทีมผมได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มารีวิวเจ้าเห็ดพิษกันประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย